เอาหมดนี้เหมยลง นี่มันอยู่ที่สูงเนาะ มันก็เลย แล้วก็ฝนก็ยัง แต่ว่ายังก็ยังมันหมอกเหมยจ้างดอกพ่ออย่างตุ้มพ่อประหารอ่ะ นี่เหมยจ้างครับ หกโมงเกิงเนาะตอนนี้เราอยู่บน บนดอยเนี่ย ดอยที่จะลงไปอำเภอ แม่แตงก็คือแม่มาลัย แต่ว่าเหมยตกเหมือนหน้าหนาวเลย แต่ที่อำเภอปายนั้นฝนบ่มีเนาะแต่ระหว่างทางที่เรามานั้นมีฝน ขับรถเวยบ่ได้ ใช้เวลาอยู่สองชั่วโมงเกิ่ง ประมาณนั้น โอ้นี่มีด่านเนาะ มีตรวจกันนี่ถ้าจะบ่มีเนาะ <coughs> สวัสดีครับปิ๊กยังไงครับ ก็พอบ่ได้เนาะอ่ะไปว่ากันต่อไป